สวัสดีครับ Android Auto Thailand นะครับมารีวิวเปรียบเทียบนะฮะระหว่างจอ อันนี้เป็นตัว HDM 13 Pro นะครับเป็นจอ 13 นิ้วนะฮะซึ่งสเปคจะเป็นตัวท็อปเลยฮะ RAM 8 ROM 256 นะครับผมราคาโปรโมชั่นอยู่นะครับตอนนี้นะฮะ นี่นะครับแล้วก็ about device นะฮะมาดูสเปคกันนะฮะ นี่นะฮะ CPU นะฮะตัวท็อปเลยนะครับ2 GHz นะฮะแล้วก็ RAM 8 นะฮะ ROM 256 ตัวแรงนะฮะความละเอียดจอเป็น 2K นะฮะสเปคแท้นะฮะรองรับระบบกล้องรอบคันนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็เราสามารถดูในส่วนของตัวลื่นไหลมากนะฮะแรงมากนะฮะแรงสุดแล้วนะฮะ นี่นะฮะรองรับในส่วนของตัว Netflix นะครับ สามารถดู Netflix ได้เลย นี่นะฮะแล้วก็ ลื่นไหลมากสังเกตนะฮะแล้วก็ดูในส่วนของระบบทีวีออนไลน์ได้นะฮะ3579นะฮะดูได้หมดนะฮะเนี่ยนะฮะ แล้วก็สามารถเล่นในส่วนของตัว YouTube นะฮะ YouTube Netflix นะฮะ นี่ YouTube มาได้นะครับ นี่แรงมากนะฮะ ถ้าเทียบกับในส่วนของ 9 หรือ 10 นิ้วก็จะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งนี้จะประมาณเหมือน iPad นะฮะ เหมือนพวก Tesla นะฮะ ที่เราใช้กัน นะฮะ เรื่องความลื่นไหลนี่สุดยอดมากนะฮะ ถ้าใครสนใจนะฮะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษอยู่นะฮะ สามารถติดต่อเราได้ที่ Android Auto Thailand ได้เลยครับ ที่ Line @CarCamKorea ครับผม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ